เช็ดให้แห้งนะคะ ห้ามเปียก เปียกปอนไม่ได้ พอเปียกเดี๋ยวมันจะเป็นสนิม เหมือนสนิมอะเพราะอันนี้มันเป็นบาตรสแตนเลสนะคะ สมัยก่อนก็ใช้บาตรเหล็ก ต้องเช็ดให้แห้ง ต้องไปบ่ม สนิมจะได้ไม่ขึ้น เอาวางนี่ดิ วางบนขาบาตร
อะไร
อ่า สองมือ แล้วฝาใส่ เบาๆ ห้ามมีเสียง
ทำไม
ไม่ใช่แล้ว อันนี้อันใหญ่ต้องใส่นี้ คนละฝาค่ะ ทางนี้ใส่นี้ อันใหญ่ใส่นี้ อันเล็กใส่นู้น
อันนี้ใหญ่
เนาะอันนั้นเล็กก็ใส่ไหม โอ้ย ต้องเปลี่ยนสลับกันนี้ อันนี้มาใส่อันนี้เปล่า
ทำไมมีอันใหญ่แล้วก็เล็กอย่างนี้
เอาบาทใหญ่ไง สลับกัน เปลี่ยนฝานี่ไปใส่ฝานู้น ฝานู้นมาใส่ฝานี้
ไม่มีเสียงเลย
ถ้ามีเสียงดิ พอดีเลยเห็นไหมน่ะ ขอบคุณมาก สาธุ
โรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ข้าพเจ้าได้ยกขึ้นประดิษฐานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิราปารินิพุตโตปิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลาย ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสา อิเมส กาเลทุกขะ อนาคาลภูเต ปฏิคันหาตุ ขอจงรับเครื่องสักการะ พนา การ ของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วย